ตอนนี้เราอยู่กับพี่ใหม่ครับ เป็นร้านหมากมินิช็อป นี่ครับก็วิธีการทำหมาก มีโอ่งด้วย
တလုံးတလုံးငါးဆယ်နော်
ทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ
ไม่ใช่มีที่เดียวนะครับมีหลายที่อยู่นะครับข้างหลังก็มี
မွေဓာတ်ပုံဓာတ်ပုံရိုက်တယ်ဝါသနာပါတယ်
คือที่นี่มีหลายร้านนะครับ เราเห็นว่าร้านถัดไปเนี่ยไม่มีคนขายนะฮะ
เนี่ยข้างหลังก็มีนะครับ
ข้างหลังก็มีนะฮะ ใกล้ๆกันเลยฮะนี่
สีอยู่ไหมเนาะ ไม่ เอ๊ะอะไรอีซีไม่อยู่ไหมอีซีไหม อันนั้นพี่
ปูนขาว
ถ่ายเข้าไปดิไม่รู้เลย
มันมันมืด นี่น่าจะเป็นมะพร้าวคั่ว
ได้ไปเลยมั้ย
ကုန်းကျော်
อ่ะชูอะไรไม่ได้ชูจนเนาะไม่ใช่เนาะ
มะพร้าวคั่ว
ชูไม่ใช่ อ๋อ
အစိတ်လေ
เอาแหละแปลกดีเอาไปเถอะ
အမွေးစုပ်စုပ်
เอ๊ะเอ๊ะ
แปลกดีแปลกดี
เอ๊ะ
อืม แต่ผมไม่เอานะ
အမွေးလည်းချိုတာပဲလေ
เออ
นี่คืออะไรเมามากที่แกะจากเป็นมวลใช่ไหม
เออ
โคตรเมาเลย อ่าค่าใช้จ่ายวันนี้เท่าไหร่ครับพี่ใหม่บอกให้ผู้ชมทาง YouTube ดูนิดนึง
เออ
หมดเนี่ยหมดเนี่ย
มาแล้วครับ
เท่าไหร่
สองร้อยบาทครับผม
สองร้อยนะฮะวันนี้เราสองร้อยบาท
สองร้อยจ้ะ
สองร้อยจาร์ดเป็นเงินไทยประมาณสักสิบบาท
เออ เออประมาณนั้นแหละครับ
แต่เรากินข้าวมาเมื่อกี้หกพันสี่ร้อยจาร์ดเป็นเงินไทยร้อยแปดสิบบาท
<laughs>
นะฮะท่านผู้ชมก็จะเห็นโอ้โห ข้าวหกพันสี่นะฮะมื้อหนึ่งนะฮะ แม่เจ้าเอ้ย นี่เยาวชนครับ ตาไซเหมือนชาวทิเบตเลยนะฮะ ดูน่ารักไหมครับ ตาไซใสนะครับนี่ดูจมูกครับจมูก
အဲ့ဒါပဲမဒီကောင်နည်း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 ခပ်မညာလေးဒီကောင်စီရော အဲ
ဟာဘူးက
အာ
လေစီလာ
အာ
စီမ
บทสนทนาของเขานะครับ
ဦးဒီကြောက်လိုက်ရင်လေရခိုင်လူက
สองร้อยบาทครับ
สองร้อย
ကြောက်လား
เอ้ยชอบชอบ
ခိုင်လူကဆောင်း
อืมชอบวะ
นี่ครับตะกร้าหมากซึ่งยืนยันถึงการขายนะครับเยอะมาก วันหนึ่งขายหมดไหมพี่ใหม่ถามดิ
ရခိုင်မလား
ขายหมดไหมพี่ใหม่ถามว่าขายหมดไหม
ခိုင်မဟုတ်ဘူးမပဲလေဒီပဲလေ
မာမနာ
အဲ
ขายหมดไหมพี่ใหม่
မင်းနာပေါ့လေကျွန်တော်
ขายหมดไหม วันหนึ่งขายหมดไหม
သူမေးတဲ့ဒီကိုကြီးကတနေ့ကောက်လာတယ်
အဲတဝက်ဒီလောက်ပေါ့ဒီလောက်ကြမှာမည
น่าจะครึ่งจ่อๆอ่าน่าจะ
อ๋อเกือบหมดเกือบหมด
กว่า ครับ
คนขายกินไหม <laughs> นี่เป็นร้านอาหารที่เราเพิ่งกินมานะครับ เอ่อจ่ายไป หกพันสี่ร้อย ครับนี่ฮะ อันนี้แท็กซี่ครับ นี่ครับแท็กซี่